สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ครูปู KP Howto ไม่ได้เจอกันสนานในคลิป วันนี้จะมาอัปเดต ระบบการเทรด และการเทรดของผม ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ก็ มาอัปเดตนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานพอสมควรก็ไม่ได้หายไปไหนก็แอบซุ่ม เรียนรู้ระบบเทรด แล้วก็ตัดสินใจว่าจะเทรด อะไร ตอนนี้ ได้คุยกันในครอบครัวก็คือตัดสินใจที่จะเทรดทองคำอย่างเดียวเลยครับ แล้วที่เห็นในหน้าจอนี้จะเป็น Time Frame 5 นาที ก็มีเครื่องมือที่ช่วยในการเทรด ตัวแรกคือ RSI ผมเลือกใช้ Period 8 ตัวที่ 2 Awesome Oscillator ใช้ค่า Default ตัวที่ 3 ก็คือเส้นค่าเฉลี่ย ซึ่งในที่นี้จะใช้อยู่ 3 เส้น เส้นสีแดงคือเส้นค่าเฉลี่ย 200 แท่งเทียน เส้นที่ 2 เส้นค่าเฉลี่ย 50 แท่งเทียน เส้นที่ 3 เส้นค่าเฉลี่ย 21 แท่งเทียน หลายท่านคงรู้จักในระบบเทรดนี้ดีครับ ผมพยายามศึกษา เรียนรู้หลายๆ indicator หลายๆ ระบบ แล้วก็ต้องมาพิจารณาว่าระบบไหนที่มันเข้ากับจริตของตัวเอง แล้วตัวเอง วางแผนลักษณะไหน ไม่ว่าจะเป็น Demand Supply Support Resistance หรือทุกๆระบบที่มีอยู่ในตลาดการลงทุน ไม่ว่าจะเป็น Forex Crypto หรือ หุ้นนะครับ ทุกอย่าง มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ดังนั้น เราจะเลือกใช้อะไรเลือกใช้ให้เหมาะสมกับตัวเราเองดีกว่าครับ ผมเลือกใช้ระบบเทรดแบบง่ายๆแบบนี้ เพราะว่ามันเหมาะกับเรา ส่วนไม้นี้คือไม้ณปัจจุบันของวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 7:50 กว่านาที ไม้นี้ตัดสินใจออกออเดอร์ sell เนื่องจากว่า เส้น ค่าเฉลี่ย 21 50 และ 200 เรียงตัวอย่างเป็นระเบียบสวยงาม เส้น 200 อยู่ด้านบนแท่งเทียนอยู่ด้านล่าง เส้นทั้งสองเส้นสีเหลืองและสีเขียวอยู่ด้านล่าง ผนวกกับ AO อยู่ด้านทิศใต้เลเวล 0 ผมเรียกว่าใต้น้ำ ตอนที่ออกออเดอร์ RSI อยู่ใต้ 50 นะครับ แต่เมื่อออกออเดอร์ไปสักระยะหนึ่ง แท่งเทียนแน่นอนว่าไม่เคลื่อนตัวในทิศทางเดียว จะเคลื่อนตัวใน 2 ทิศทางตลอดเวลา แผนการเทรดของพวกผมก็คือจะใช้ Risk and Risk Reward Ratio นะครับที่ 2 ต่อ 1 โดยใช้ Fibonacci ตั้งระดับ ให้มี Stop Loss Entry TP1 TP2 จะซื่อสัตย์กับระบบตัวเองนะครับ คือเมื่อออกออเดอร์มั่นใจว่ามันเป็น ทิศทางไหน ก็ตั้งทิศทางนั้น แล้วไม่ยุ่งเกี่ยวกับออเดอร์ จะเทรดวันละ 1-2 ครั้ง โดยครั้งแรกนี้จะใช้หลอต 0.02 นะครับ เมื่อใช้หลอต 0.02 ถ้าถึง TP หรือ SL ก็ตามแต่ ในไม้ถัดไปในออเดอร์ถัดไปก็จะปรับบวกเพิ่มขึ้นอีก 0.01 ก็เป็น 0.03 โดยใช้ระยะ stop loss และ TP คงที่ที่ประมาณ 500 จุด แต่ถ้าเป็นทองของโบรกนี้คือ Exness นะครับที่ผมใช้ มันจะขึ้นเป็น 2,500 ก็คือระยะ stop loss 2,500 ก็คือถ้าเป็นโบรกอื่นอาจจะเป็น 250 จุดครับ แล้ว TP ก็เป็น 2 เท่าก็คือประมาณ 500 จุดโดยประมาณ เพราะฉะนั้นไม้นี้ พวกผมเลือก sell นะก็มีระยะทำกำไรหรือขาดทุนอยู่ที่ ถ้าผม stop loss ไม้นี้ก็จะขาดทุนที่ 5 เหรียญ ก็ประมาณ105 เหรียญก็ประมาณ 150 บาท ครับ ถ้าชนะ ก็จะได้ประมาณ 10 เหรียญก็จะได้ 300 บาท ก็จะใช้ความเสี่ยงเท่านี้ ที่ใช้ time frame 5 นาทีมีเหตุผลครับ เพราะว่าเขาจะมีการเรียงตัวตัดกันของ เส้นอย่างเป็นระเบียบในทุกวันเลยครับสำหรับคู่ทอง ในกรอบที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ นี่คือกรอบ 1 วัน เมื่อวานนี้ก็มีการเรียงตัวกันสวยเห็นไหมครับ แล้วระยะที่ถึงก็ได้ตามเป้าหมาย ย้อนหลังกลับไปวันอื่นอีกเรียงตัวสวยงามแล้วก็เทรดนะ ระยะก็ถึง500จุดตามเป้าหมาย เนี่ยมีให้เทรดทุกวันครับ แล้วตรงนี้เส้นมันใกล้เคียงกันกับ200ก็เป็นระยะแล้วก็เรียงตัวสวยงามก็เป็นระยะที่จะเข้าเทรดก็500ตามจุดหมายนะเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการเทรดทุกๆวันนะ time frame 5 นาทีจะมีให้คุณได้เทรดทุกวัน นะเพียงแต่ว่าเราจะต้อง เข้ามาดูกราฟบ่อยๆเท่านั้นเอง ไม้นี้ผมไม่ทราบนะครับว่าจะ stop loss หรือ TP แต่จะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราก็เทรดตามระบบ ถ้า stop loss เราก็รอดูจังหวะถัดไป นะครับเป็นความเสี่ยงที่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของผมนั้นเทรดด้วยระบบนี้แล้วสะสมแบบนี้ทุกวันทุกวัน พยายามทำทุกวัน